สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มีรถเก๋งนะคะ รถ มานำเสนอ1คันนะคะ คันนี้นะคะเป็นนิสสัน มาร์ช 1.2E เกียร์ออโต้นะคะ เป็นสีแดง แดงไม่ได้แดงแป๊ดนะ เป็นแดงแบบแดงออกเลือดนกนะคะ สีสวยเลยใหม่ด้วยนะคะคันนี้ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นกลมๆนะคะ คันเล็กๆ น่ารักนะลูกค้า มีไฟเลี้ยวมาที่แก้มข้างนะคะ ล้อเดิมยางใหม่นะคะ นิสสัน มาร์ช ตัวปรับกระจกก็เป็นตัวปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ ช่องแอร์ เบาะสวยนะคะ รถภายในสภาพยังใหม่อยู่เลย เบาะใหม่มากลูกค้า แทบจะไม่โดนการใช้งานเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ อย่างที่บอกนะคะ คือน้องเป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ผ่อนสบายๆเลยลูกค้า เครดิตดีได้ฟรีดาวน์นะคะ เอาไปนั่งผ่อนแบบสบายๆเลย เห็นไหมคะ เบาะสวย เบาะเขาไม่ใช่ตัวหนังนะคะ มันจะเป็นเหมือนผ้า ภายในก็ใหม่นะคะ มีตัวปัดน้ำฝนนะคะ มาให้ด้วยสำหรับด้านหลังนะ ไฟท้าย เดี๋ยวเปิดให้ชม มีที่เก็บของให้ด้วย ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะคะ ก็คือสวยเลย น็อตนี่ก็คือไม่มีรอยแกะนะคะ ลูกค้ารถชนหนัก ไฟไหม้น้ำท่วมร้านเราไม่รับเข้ามาแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูได้เลย เนาะ ทุกตัวไม่มีการแกะนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้นะ รถร้านเรานะคะ มาดูในส่วนของไมล์การใช้งานกันบ้างดีกว่า เลขไมล์การใช้งานคันนี้นะคะ ใช้งานไปกี่โล มาดูกันนะคะ ใช้งานไปแค่ 32,000 โลนะลูกค้า ปรากฏการณ์ไหม รถปี 19 สภาพใหม่นะคะ ใช้งานไปแค่ 32,000 โล สวยมากนะคะ ลูกค้า ภายในก็คือใหม่กริบเลย เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ราคาตั้งขายหน้าร้านคันนี้นะคะ อยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ 6,000 ถึง 7,000 บาท แล้วแต่เครดิตลูกค้านะคะ อยากรู้เครดิต หรือว่าอยากเช็คเครดิต หรืออยากมาดูรถก่อน สามารถเข้ามาได้ ติดต่อเซลล์เข้ามาได้นะคะ ยินดีให้บริการทุกคนเลย ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไร ประกอบอาชีพอะไร โทรมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับ ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านเราอยู่คูขวาเรียววารีหนองจอกนะคะ จังหวัดกรุงเทพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ